สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ คุณยายนาง
ับยายนางครับผม
สวัสดีค่ะ
เอา
อันนี้ อันนี้งวด งวดครั้งแรกเนาะที่เฮาเข้ามาแม่นบ่ลี่
อ่าต่ออ่าเป็นกลางโค้งค่ะงวดแรกมาแล้วค่ะค่ะ
กลางโค้งแล้วแม่นบ่โอ
กลางโค้งว่าสั่น
้
เอาพากันเบ้า
กลางโค้ง อันนี้คือตองวดค่ะ
เบ้าแล้วค่อยถาม
ไปไปไลฟ์มองไลฟ์ลืมเบิดแล้ว
อืม อันนี้ค่ะ
เป็นจังไดคุณยายหลังจากพิจารณาจากช่วงต่องวดมาแล้ว มีหยังคืบหน้าบ่
เอาก็ว่าคืบหน้าอยู่แต่ว่าเลขคือสิอยู่ว่ะ
เอา
อยู่อยู่แล้วบ่
แม่ว่า
อยู่แล้วบ่เข้าแล้วเป็นบ่ดิ
อยู่แล้วเลขงวดนี่เข้าแล้ว
ฝันดีบ่แม่
โอ้ยายว่าเข้าแล้ว
เข้าเต็มเต็มๆเลยเลขงวดนี่คิด
อืม
บู๊
ว่าดิ
ยคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้เว้าเป็นตาปันไปเอารถเข้าไฟแนนซ์อีกแท้บาดนี้
อืมยายมัน
งวดงวดเมื่ออ่าตองวดแม่นางบอกว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่
แมนงวดนี้ก็เจ็ดเด่นเจ็ดล่องหา
หึ
ล่างนั่น
โอ้ล่าง
อืมล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวต่องวดบอกว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์บ่
บน เออบนบนเก้า
บน
บนเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ อืมบน บนนี่ก็มานี่ละนี่นี่
ก็สามเก้าเอากับตัวเก่าเนาะ
สามเก้าหนึ่ง อืมเอาเลขตัวเก่าบ่ไปบ่มาว่ะเลข
จดไว้เลยมีมีจักหางบัดเดี๋ยว
เอานี่แล้ว
จดเลย
ไอ้พันว่าเป็นหยังคือให้หน่อย เออว่ารุ่นค่อยเอาหลายว่าซั่นน่ะแม่ก็ให้
ใส่เอาเอาเบิ่งบัดนี้คุณยาย อึบเอาลงไปเบิ่งตัวเลขดูจึงจักหน่อยดูบัดนี้นี่บ่
เอาเอามา มามา อืม
โอ้ยตัวหนังสืออัน
เอาเขาห้อมเขียนอยู่เฝ้าใจเย็นๆ เอาเก้าหนึ่งเก้าสาม
เอาเอาผู้เขียนก็เขียนไป
อืม
อืม
เห็นบ่
เก้า
เห็นผู้บรรยายกับบรรยายไปตัว
เอา
เก้าสี่เก้าห้าเนี่ยเออเออนะ
ปากกาให้เพิ่นนี่นั่น
อืมนี่บนล่างนี่ล่าง
แม่นางบนวิ่งยังค่ะ
วิ่งเก้าร่องหนึ่ง
บนวิ่งเก้ารองหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ
วิ่งเก้าลองหนึ่ง
เออเหมือนเดิมยังว่าเลขบ่เคลื่อนว่ะ มันมันสิหมดอันช่วงแล้วบ่วันน่ะแม่ว่า
หมดช่วงนี้หมายความว่าจังไดครับ
ช่วงช่วงที่มันเข้าสิช่วงที่มันเข้าเป็นยาวๆมาแม่นายบัดนี้มันสิตัดตัดออกไปมันสิขึ้นตัวใหม่บาดนี้
อ๋อ หมด
คือคิดว่าคือสิหมดช่วง
แน่คือสิว่าหมดช่วงอย่าฟ้าวหมด
หมดบ่หมดช่วงนี้มันสิขึ้นตัวใหม
อ่ืม
ขึ้นตัวใหม่แบบว่าจั่งใดล่ะเราอันชุดนี้มันเป็นช่วงยาวๆมาแล้วหั่นนะ
ครับครับ
มันเข้ามาเบิ่งดู เข้ามาตั้งแต่เกตหนึ่งเนาะ
ที่มันเข้ามาเนาะ
เออมันเข้ามาตั้งแต่เกตหนึ่งบาทนี้ช่วงนี้คิดว่ามันสิมาตัวนี้สามตัวนะนี่แม่ว่า มันบ่เขียนไปไสกัน
เอาลัง
ฝันก็บ่ฝันอันเสียงก็บ่เข้าคือเจ้าของเฒ่าบ่
ล่างสี่หางล่างสี่หาง
เอาเท่านี่เสี่ยงเลขบ่เข้าอ่ะ
ตัว
ว่า
สี่หาอยู่ไสอุ่นเธอ
ครับเดี๋ยว
สี่หาง
โอ้สี่หางเออก็ว่าหางเนี่ย
อืม
สี่หางอยู่
ครับผม นี่ครับสี่หางครับ
ส่วนบนนี่ยังเด่นก็คือเด่นเก้าเนาะ
แม่นแม่นคือตัวเก่าอยู่
เก้ารองหนึ่ง
เก้า เด่นเก้ารองหนึ่ง
อืม
เก้านี่คือตัวเก้านี่บ่ครับที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
โน
โอ้ยเว้า
เอาก็คือหาว่าหันล่างหางหันแหละเนาะนั่ง
เว้าเป็นตามั่นใจนำนี่เนาะ ครับ
นี่อันเจ็ดนี่คือกันนี่เจ็ดกับเขาด้านเปอร์เซ็นต์คือกันเด้อล่าง
เจ็ดกับล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง
อืมแต่ว่าสองตัวนี่บ่มั่นใจ
โอ้
มันใจได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเจ็ดหานี่
โอ้เจ็ดหาตัวเดียวโคโลเลย
จ้าเจ็ดเดียว
อืมล่างเนาะค่ะเนาะ
เออล่างวงไว้นะเออวงไว้แล้วมาจึง
จ้า อืมบนตัวนี้
อืม
เก้าหนึ่งแต่ว่าแม่
โม
อืมอืมสามตัวสี่ตัว เอาเท่านั้นล่ะ
อืมเอามาจึงน้ำกันไป
อืม
เอาเอา
มาจุ่มน้ำกันทั้งเลขตัวเก่าดิหัน
เอาจุ่มน้ำกัน
โอ้ตัวเก่าเนาะโอ
เลขตัว้เก่า
งามเลยงาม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 
เห็นบ่ค่ะ
เห็น
จะเห็นจังซี่
แม่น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 
โอ
ว่างหันเบิ่งดู
้ย
หันสามหานะเนาะ
อืม
จี้จามจี้จามอะ
บุ้ย ไผล่ะจี้จาม
บ่อันลูกของเด็กน้อย
นก
โอ้นกกันบ่ เอาปิ้งไปบัดนี้นกตัวนั้น
บ่เศร้ามาเนี่ยแม่ว่าสิไปเอายางสติ๊กไปยิงอยู่เศร้าแล้ว
เศร้า
มันตัวตะกันอยู่นี่ติ
เออมันฝนตกลูกมัน
นกอีหยังอะ
มันเลยบ่ฮ้อง เอานกแก่นแว่นนั่นแหมหางลางๆหั่น
ครับ
ทางบ่พูดหูติ
แหม อืม
เอาอันหนังกะติกยิงกันนะไปออดรอเลยบ่
ไป ไปหาหน่อไม้อยู่รุมก็นำไปเนาะไอ้อิหยังก็ได้
เอา
นำไปบอกกันบ่
เออนำไปบ่ออกนี่เลขนะแปดสามสี่สี่สี่เก้าอีหลีอีหลีอยู่หั่นโอ้ยกูคือศูนย์แท้เนาะ
ปุ้ยมาแปดได้แน่นอนเถอะปุ้ยสุดยอดเลยอ่า
บ่เข้า บ่เข้าถ้าได้หั่นเลขน่ะ
เออเรียกว่าเขาเลย
อันอันนี้คือนกมันบ่
นกน่ะบ่บอกนะ
นกบอก
นก
นกตัวเก่าหั่นบ่
นกตัวเก่า
อืม
ลงไปหาหน่อไม้มันก็นำไป
อืม
มาตัวตายายนางอยู่ดิ
เออมาตัวก็บ่ซื้อน้ำมันดอกก็แต่ว่าเขาเว้าให้ฟังซื่อๆนะแม่ว่า
หมอ นกอีหยังคือเป็นตาสั่งแท้
เอานกแก่นแว่นหางขาวๆน่ะน้อยๆหนึ่งดิมันก็มานำหมู่นี่ล่ะ อันคันหมู่เจ้ามาสีเศร้าๆกว่านี้มาดิหึ
แปด แปดสามเก้า แปดสามเก้าวะติ
เออ
อ้ำก็บอกถือปานนั่นล่ะแปดก็หาเก้าตีกันเอาก็แม่นเด้อ
อืม เอาคุณยายบัดนี้เบิ่งเลขบนเนาะ
จ้า
เลขบนนี่โอ้ยขึ้นตัวใหญ่แถวิ่งนะเบิ่งแหน่จักวิ่งเก้ารองหนึ่งในส่วนบน
ไงบ่
อืม
อืม
ไอ้สามตัวนี้คุณยายจำให้สองหางเนาะครับ
จ้า
สามเก้าหนึ่งแล้วก็สามเก้าสี่
อืม
ครับ ส่วนสองตัวสี่หางเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ใช่
อืม
อ่าตัวงวดนี้แสดงว่ามักเก้าหนึ่งบ่คุณยาย
งงไว้ให้หาง
มักมักเก้าหนึ่ง
มีหยังเป็นพิเศษบ่ที่มักเก้าหนึ่งนี่
บ่มีหยังแต่ว่ามันเลขคือเลขติดตามนะเลขติดตามคือว่าคันคันเฮาล็อกเข้ามามัน มันมาเก้ากับหนึ่งจั่งซี้หางเทียมมาสองเที่ยวสองตัวบาดนี้มันมาตัวเดียว
อื
มันมาหนึ่งตัวเดียว
ม
อัน FC เมื่อวานก็คือกันนี่นายมาถามแม่ว่าแม่เป็นหยังคือมักเลขหนึ่งว่าซั่น
ครับ
ผมว่าบ่มีที่ลงกันบ่เลาว่า
บ่โอ
งวดใด
้
ลงว่าซั่น
งวดนี้บ่
เออมาเฮ็ดนาให้กินเด้อว่าซั่นว่าให้เลา
ครับ อืม
เออ
บ่มีหนึ่งมันบ่พะเราว่า
เลาว่าบ่มีหนึ่ง
อ๋อแต่ก็บ่เป็นหยังคุณยายนางเฮ็ดสูตรออกมามีหนึ่งเนาะ
อือ
แม่นบ่ครับ
ไปเริ่มเด้อเลขวิ่งยายนางไม่เคยหลุด
เดี๋ยว
เนาะเลขวิ่งเนาะ
เดี๋ยว
แมน
คัน
เลข
ค่ะ
คันบ่มาหนึ่งคันสองตัวนี้มาก็มักหนึ่งหนึ่งบ่มีก็เอาเสียบเอาแม่นบ่
ครับ อืม
อีหลีตัว
ครับ
เก้ากับสามคัน
มานี่ล่างนี่เด่นเจ็ดกับล้านเปอร์เซ็นต์คือกันเลยแม่นบ่ครับคุณยาย
จ้าจ้าเจ็ดล้านเปอร์
แสดงว่าเก่าก็หนึ่งมานำกันเลยต่อสัญญานางพอจับเก่าหนึ่ง
แม่น
อืม
มันมันมา มันมาให้เห็นโดนโดนมันสิมาเทื่อหนึ่ง
ที่
เออมัน
อืม
ที่มานำกันนี่แม่นบ่คะ
นะจ้ามันสิมานำกันนี่มันสิโดนโดนมันสิมาเทื่อหนึ่งคันสองตัวมาตัวหนึ่งสิบ่พลาด
อืม
อื
ถ้าคันเฮ็ดลอกออก
อืม
ม
มานะ
ครับผม
แต่ว่ามาน้ำกันนี่ก็น้อยมากเนาะ
อืม แม่นแม่นน้อยมาก
น้อยมากแต่ว่าก็บ่แน่มันอาจสิมานำกันก็ได้เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
โอ้น่าสนใจล่างก็น่าสนใจเด้อมีสี่หาง
แสดงว่าเก้านี่เราสามารถเอาไปจับใส่ตัวอื่นได้แม่นบ่
แม่นแม่นหมู่เจ้ามักตัวอื่นก็เอาตัวอื่นใส่
เอาถ้าผู้ใดมีหลักหน่วยเจ๋งๆใส่ได้เนาะ
แม่นแม่น
อืมเพราะว่าโอกาสที่มันจะมานำกันน่ะกะกะ
ก็
น้อยเนาะ
คือโอกาสน้อยแต่ว่า
อืม
อันนี้คือเลขเรามักเนาะบ่ได้มาจากสำนักไหนแม่นบ่
อืม จ้ะ
แม่นของเราเองประมาณนี้
อืมชอบส่วนตัวชอบส่วนตัว
แม่น
ใช่ใช่ใช่ชอบ
เอาวันนี้ไปเบิ่งในส่วนเลขล่างเนาะครับเลขล่างเด้อบาดนี้
แมน จวด
ล่างนี่วิ่งเจ็ดรองห้าครับผม
อืม ครับ
จับคู่มีอยู่สี่หางสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปดครับสี่หาง วงกลมไปที่เจ็ดห้าครับเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
หาก็สวยอยู่เดะเนาะ หานี่แม่ว่าบ่ทันหนีอยู่นะ
ครับ ครับหาว่านี้แมันบ่
แม่น
ครับคุณยายนางว่าหาบ่นี้เนาะแต่ว่าผมแปลกใจอยู่ที่งวดนี้ผมเบิ่งแล้ว
ว่า
คุณยายนางเอาเลขเด่น
อืม
กับเลขร่องมามาจับไหม มาจับหลายแต่ว่าเพราะว่าทุกงวดคุณยายนางสิสับขาหลอกอะนะ
เออ
เด่นห้าจักหาอยู่ไสเด่นเจ็ดจักเจ็ดอยู่ไสเออ
บ่มีเด้ติ เออบาดนี้เลยเอาก็สิเฮ็ดอุ้ยจักแบบว่าคือคือจั่งแม่เว้ากับอ้ายพันธุ์เนาะว่าคันมานะให้แม่ปรึกษาได้แหน่บ่อย่ามาปรึกษาผมแม่นบ่บัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเลาเป็นซั้น FC น่ะ แล้วว่าแม่นนั่นน้องชายซั่นนี่ว่าแม่นน้าเถียนอยู่บ้านหม้อนะ
ครับ
เว้าไวๆจั่งซั้นน่ะบัดนี้เลาก็เท่านี้ล่ะป้าเท่านี้ล่ะพี่แล้วก็วางไปนะ
อืม
บัดนี้แม่ว่าเอ้าผู้ชายคนนี้คือจั่งหัวกับเขามาเลาคือมาตีสนิทแท้รึแม่นหลานบ่ซั้นหนิเลยโทรไปหาเลา
ครับ
โอ๊ยจั่งซี้เลยเลาให้ความคิดเห็นน่ะยังว่า
อืม
หว่างมื้อเช้าเลาก็โทรมา
เราเป็นเซียนคือกันบ่เราเป็นนักคำนวณคือกันบ่คือจั่งใด
บ่เป็นตำรวจ
โอ้ยโอ้ยไปก่อนเด้อบาดนี้
โอ้ย
เป็นตำรวจซะดิ
คือวางกันเนาะบัดนี้
โอ้ยเนาะ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจพี่ว่าซั่นผมเป็นตำรวจแต่ว่าผมบ่จับไผว่าซั่น
บ่
อีกสองปีสิเกษียณว่าซั่นเลาว่า
อ๋อเพิ่นเพิ่นมาขอแนวทางจากแม่
มันก็บ่ได้
แม่นแม่น
นาง อ๋
โอ้
หัวก็โทรมายามมื้อเช้ามื้อวานนี่หนึ่งนี่เอา
อ เพราะว่าเพราะว่าเพิ่น เพิ่นอาจจะเป็น FC แม่นางอ่ามาแต่แต่ใดได้เพราะว่าเลขวิ่งมันไม่เคยพลาดเนาะ
อือเลาว่าจั่งซี้
อืม
อั่นเลาว่าหัวก็เจอกันครั้งเดียวเนาะว่าซั่นเลาว่าบัดนี้เลาเลยว่าเอ้าเจอกันครั้งเดียวเจ้าเป็นหยังคือเว้าคือจั่งรู้จักข้อยมาโดนแท้
เออ
เอาก็รู้จักตัวยายนางออกหลายคลิปล่ะ
แม่ว่าแม่นบ่ อือ บัดนี้ก็เลยว่า เอ้าผมไปเห็นรถอั่นจิ๊บพี่แหมว่าซั่นว่าเห็นหน้าตายังสวยอยู่แก่ปานใดเฒ่าปานใดเขาดิบัดนี้โอ๊ยกู
อื ม
ซังความนี้น่ะว่าซั่น
คือมาถือโทรถามแม่นางบ่ค่ะ
เออเพิ่นโทรมา
โอ้
อ๋อ โทรถาม
ถาม มื้อ
ไว้บ่
ทาง
คืนก็โทรมามื้อเช้าก็โทรมาแม่
บ่แม่นหลงเสน่ห์คุณยายแล้วบ่เนาะ
อ่า
ยาย
บาดนี้เนาะ
ลงแต่ในแม่นางผู้เวทแล้ว
อายุหลายปานใดว่าซั่นฮะ
ลงแต่ในแม่นางคู่เวท
อือบัดนี้แม่ก็เลยบอกว่า อั่น อั่นก็อยู่นี่อยู่นี่ก็ลูกเต้าเขาก็มีครอบมีครัว
คุณยาย
จ้า
มาในส่วนตัวเลขของเฮาต่อ
อืม
ครับ
เอาวานแล้วเนาะ
หลังจากบ่ทันแล้วดิตตอนนี้ก็คือ
ได้ปิดไว้ว่า
บนสี่หางล่างสี่หางเนาะ
อืม จ้า
ตัวนี้ตัวเน้นนี่ก็คือ เน้นด้วยความชอบแม่นบ่
จ้า
ที่ว่าวงแดงนี่
ด้วยความชอบถ้าผู้อื่นมักตัวไหนเนาะมาใส่เอา
ครับ
แต่ว่าเก้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเจ็ดก็มาจักจักเปอร์เซ็นต์
จ้า เจ็ดก็มา จ้า
ล่าง
แต่ว่าเจ็ดเป็นล่าง
เป็นล่าง
เก้าเป็นบนให้หาใส่
อื ม
อ๋อ
เอา
แต่ขันแม่คู่สิจับเนาะ
บน
เอาจับดูเอา
ครับแม่ครูจับหยัง
แม่คู่จะจับตัวนี้ก็ตัวนี้ใส่กันเลย
โบจับเด่นบนเด่นล่างมาใส่กันเลยบ่
เจ็ดเก้านะบ่
แม่นค่ะ
ก็มีอยู่พอดีนี่เด้ค่ะ
ก็นี่ดิ
นั่นแล้วก็สิจับใส่กันเลยนี่
นั่น
อืม
ครับ
นั่นละ
อืมโอ้มักตัวนั้นน่ะ
ก็ส่วนตัวของแม่นางมักเจ็ดหาแห้ง
แม่นเนาะ
ถ้าว่า
เอา
แม่มักเจ็ดห้า
นี่แหละครับ
ค่ะ
จ้า
เงิน
งวดที่ผ่านมาแตกบนล่างบ่
ค่ะแมนค่ะค่ะ
บนล่างเนาะ
อืม
เขาบนล่าง
งวดที่ผ่านมาแตกบนล่างเนาะครับ
ค่ะ
บนสี่หางล่างสี่หางพลาดบ่ได้นะครับ ตัวเลขก็ชัดเจนแล้ว เดี๋ยวจังไหน FC ก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับ
ก็สิบ่ทวนแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับจังไดก็ขอบคุณคุณยายได้หลาย
ค่ะ
สิมาอีกบ่หันโค้งสุดท้าย
ครับ กลับมาหันตัวบ่มาจังได
หาหา
มาทายตัวเก่านั่น
ก็ห้ามตัดให้เหลือหน่อยก็เก่าหั่นเด
บ่บ่ดิ
ตัด้จั่งใดบ่ตัดดิตัดตัวใดเนาะเห็นห้าสามบ่
ครับ คุณยาย
แฮงอยู่นี่
ก็ขอขอบคุณแม่นางหลาย ๆ ค่ะ
จ้า
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคน.
ค่ะ